เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับกราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักใน YouTube ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคมาครับก็ตอนนี้นะครับไอเกม Dead by Daylight เนี่ยครับเกม ที่ดีที่สุดในโลกนี้นะครับตอนนี้มันมีเซิร์ฟ test เข้ามานะครับผมนะมันอัปเดต Survivor ตัวใหม่เข้ามานะครับชื่อว่า มิ คาเอล ใช่ไหมมิคาเอลลีดนะครับผมนะเป็น survivor ตัวใหม่เข้ามานะมีแค่ sur อย่างเดียวนะครับไม่ใช่ตัวลิขสิทธิ์นะน่าจะสามารถใช้หยาดสีรุ้งซื้อได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู trailer มันก่อนนะครับผม เหมือนตัวมันจะเป็นเหมือนแม่มดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม perk มันเนี่ยจะเป็น perk ของ perk เกี่ยวกับ totem sur หมดเลยนะครับที่ไอแว่นมันเคย ใบ้ไว้นะครับ ตอนอัปเดต ตัวเนเมซิสเข้ามานะที่เป็นโทเทมสีฟ้าของฝั่ง Survivor นะครับ เนี่ยเห็นปะ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่า ไอเซิร์ฟ test ที่มันจะปรับมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะก็มาเริ่มกันเลยโอเคมาครับ perk แรกนะครับ perk ตาทิพย์นะครับผมนะ perk นี้จะใช้ ทำงานเมื่อเราแกะโทเทมของผีนะครับของ killer นะโทเทมเปล่าหรือโทเทมไฟอะไรก็ตามแต่นะครับเมื่อไม่มีของในมือเนี่ยเราสามารถกดปุ่ม E นะครับปุ่มเดียวน่าจะเป็นปุ่มเดียวปุ่มตายากนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับก็คือกดปุ๊บกดค้างไว้เนี่ยสักพักตามระยะเวลาของแต่ละเลเวลนะครับก็จะเห็นประตูทางออกเห็นเครื่องปั่นไฟ เห็นตะขอที่ใช้แขวน survivor แล้วก็เห็นกล่องนะครับในระยะ64เมตรนะครับ ตามระยะเวลาของแต่ละเลเวลนะครับผมว่า perk นี้เฉยๆ ธรรมดา นะครับผม ไปที่ perk ต่อไปนะครับ perk วงแหวนการรักษานะครับผมนะ ปึ๊บกดปุ่มใช้ความสามารถค้างนะครับน่าจะเป็นปุ่มเดียวกับ perk E นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็คือปุ่มเดียวกันนะใกล้ๆกับโทเทมขาวหรือโทเทมไฟเพื่อขอพรและเปลี่ยนให้ boon เปลี่ยนให้เป็น boon totem นะครับผมก็คือเปลี่ยนเหมือน เดี๋ยวนะเปลี่ยนให้เป็น boon totem โดย boon totem จะมีเสียงออร่าเป็นระยะ28เมตร เหมือนจะเปลี่ยนโทเทมขาว เปลี่ยนโทเทมไฟด้วยเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนจะเปลี่ยนโทเทมขาวอะครับให้เป็นโทเทม แอะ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 ไอติม เธอแมว โอเคมาต่อนะครับแมวผมจะแดกโมเดลผมแล้วนะครับนะจังหวะนี้โอเคนะครับก็คือเหมือนกด ใกล้ๆกับโทเทมเนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนโทเทมให้เป็นโทเทมของฝั่งเรานะครับโดย boon totem จะมีเสียงออร่าเป็นระยะ 28 เมตรเหมือนจะให้ killer มาพังหรือเปล่าประมาณนี้ผู้รอดชีวิตคนใดก็ตามที่อยู่ในระยะของ boon totem จะ heal เร็วขึ้น 100% และสามารถ heal ตัวเองได้ แม้ไม่มีกล่องพยาบาลอย่างนั้นเหรอคือ heal เร็วขึ้นด้วยแล้วก็ heal ตัวเองได้โดยไม่มีกล่องพยาบาลครับโอ้โห โกงมากเลยนะครับคือได้ใช้แค่ทีเดียวใน ได้ใช้แค่ครั้งเดียวในเกมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะสมมติ4เซอร์4คนได้ใช้คนละครั้งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ครั้งเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับยังไม่ได้ลองเหมือนกันแต่ว่าคือ ถ้า คือได้ใช้คนละครั้งนี่ผมว่าคุ้มแล้วนะถ้าใช้ได้คนละครั้งอะนะหรือใช้ได้ทุกครั้งจนกว่าจะ พังหรือเปล่าอันนี้แค่ไม่แน่ใจผมว่าแม่งโอ้ แย่แน่ครับ killer patch นี้แล้วเดี๋ยว killer มี nerf ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะไปครับ perk ต่อไปนะ perk ผู้ซ่อมแซมวิญญาณนะครับผมนะ perk นี้คือกดปุ่มใช้ความสามารถค้างโอ้เหมือนกันเลยทั้ง3 perk เลยนะครับใกล้ๆกับโทเทมขาวหรือโทเทมไฟเพื่อขอพรและเปลี่ยนให้เป็น boon totem อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือมันเปลี่ยนให้เป็น boon totem อย่างเงี้ยคือสมมติอย่างนี้สมมติ killer เขาใส่ perk rune มาหรือ perk โทเทมไฟของ killer ครับคือ perk ของ killer จะหายไปเลยหรือเปล่าหรือจะย้ายที่หรือจะอะไรยังไงหรือว่าเปลี่ยนเป็นโทเทมไฟไม่ได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ลองนะครับโดย boon totem ไอ้ perk นี้นะครับ perk ผู้ซ่อมแซมวิญญาณเนี่ย จะมีเสียงออร่าเป็นระยะ 28 เมตรเหมือนกันนะครับก็คือ killer น่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้ลองนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะแบบข้อมูลคร่าวๆเลยผู้รอดชีวิตคนใดก็ตามที่อยู่ในระยะของ boon totem จะไม่ทิ้งรอยเท้าและซ่อนออร่าไม่ให้ฆาตกรเห็นโดยเอฟเฟกต์จะส่งผลต่อเนื่องแม้หลุดจากระยะไปแล้ว4วินาทีก็คือไม่มีรอยเท้าครับ นะคือถ้าเกิดอยู่แถวนั้นเนี่ยไม่มีรอยเท้าและที่สำคัญคือไม่เห็นออร่าไม่เห็นออร่าในที่นี้คือ perk อ่านออร่าของผีจะไม่เห็นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitter Murmur เป็นบาร์บีคิวเป็น อะไรก็ตามแต่ที่เป็น perk อ่านออร่านะครับจะ ไม่เห็นเลยนะครับหรือแม้จะเป็นกระทั่ง Doctor Shot อะไรอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าพวกอ่านออร่า Doctor Shot ก็น่าจะไม่เห็นนะ คิดว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ คือถ้าไปตี้สี่แล้วใส่อย่างเงี้ยไปสักคนหนึ่งอ่ะโอ้ killer หัวปวดเลยครับไหนจะ ไล่ sur ไหนจะ กันโทเทมฝั่งเราคุมเครื่องต้องซ้ำต้องเฝ้าโอ้โหแม่ง ยากแน่นอนครับแผ่นนี้ชิบหายแน่นอนผมว่าอาจจะมีการหาห้องชาร์จกันเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าแต่ผมว่าอันนี้เฉยๆนะแต่2อันนี้คือ เอาเรื่องเลยครับผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้เฉพาะตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนใช้ได้ด้วยนะ อันนี้ยังไม่แน่ใจ น่าจะใช้ได้ด้วยนะครับผู้รอดเขาบอกผู้รอดชีวิตคนใดก็ตามแต่โอ้โห แย่ครับผมบอกเลยว่าแย่ ชิบหายแน่นอนครับผี นะครับ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูฝั่งผีกันครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งผีกันครับ ฝั่งผีเนี่ยหนักอยู่พอควรเลยครับ ต้องผมเลื่อนสักนิดนึงอ่ะตรงหน้านี้นะครับมีปรับรูปนะครับก็จะมีเดวิดนะครับที่ปรับ เดวิดหน้าเอ๋อจัดเลยวะ <laughs> หน้าเหมือน เมาน้ำท่อมอ่ะ <laughs> เหมือนเมาน้ำท่อมมานะไอเจคนี่ดูดีอยู่ครับเปลี่ยนหน้าเจคเดวิดนะครับแล้วก็เฟิงหมินนี่ใช้ได้อยู่เฟิงหมินนี่โอเคอยู่นะครับแล้วก็เควนตินหูเควนตินนี่แม่งลารอเลยบอยแบนด์เลยอะนะบอยแบนด์เลยนะครับนะดูดิโอ้แล้วก็เคสนะครับโหเคสนี่น่าดูแบบว่า น่า โอ้เปลี่ยนทำไม เปลี่ยนทำไมอะ นะครับผมนะ อ่ะมาถึงคิว killer ของเราแล้วนะครับมา ครับ ผมจะยังไม่ลงลึกรายละเอียดพวก add-on และพวกนี้นะแต่จะเอาแค่ความสามารถที่โดนปรับก่อนนะครับเพราะ add-on แม่งปรับเยอะเหมือนกันปรับหลายตัวด้วยนะครับเดี๋ยว add-on จะอธิบายแค่บางตัวแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเอาความสามารถก่อนนะครับตัวแรกนะครับ Trapper นะครับตัวนี้ได้ buff ขึ้นมานะจริงๆแม่งควรจะ buff ตั้งนานแล้วด้วยนะจริงๆผมตัวนี้ผมคิดในความคิดผมนะก็คือเนี่ย หนึ่งนะครับคือ trap ในมือเนี่ยเพิ่มจาก1เป็น2อันครับตั้งนานแล้วมึงต้องเปลี่ยนต้อง up ตั้งนานแล้วนะ เป็น2อันนะครับจาก1อันเป็น2อันแล้วก็จำนวน trap ใน map เนี่ย คือปกติ trap ใน map จะมีประมาณ 4-6 อันนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็น6อันแน่นอนนะครับคือเข้าไปเล่นเนี่ยคือเราถืออยู่เท่าไหร่ตรงพื้นจะมี6อัน นะครับแล้วก็ออร่ากับดักเนี่ยเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาวแบบเผื่ออารมณ์แบบออร่าเซอร์บังออร่าเครื่องบังอะไรพวกเนี้ย ออร่าจาก trap เนี่ยเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาวนะคร่าวๆประมาณนี้ add-on เยอะอยู่เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะครับไปตัวต่อไปคือ Wind Walk นะครับหรือ น้องไอติมของเราโดน nerf นะครับผม โดน nerf แต่อันนี้ก็ พอเข้าใจได้ nerf แบบพอไม่ได้แย่มากก็คือตอนปกติเราออก Wind Walk เนี่ยออก phase มาเราจะพุ่งเร็วนะเดินเร็วอะประมาณ 1.25 วินาทีนะครับตอนนี้ปรับเหลือแค่วิเดียวก็อาจจะแบบนิดนึง แต่ก็ไม่รู้ nerf ทำไมนะจริงๆตัวมันก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะในความรู้สึกผม นะก็ ตัว nerf ไปนะครับแค่อย่างเดียวนะ ตัวทีเด็ดเลยนะครับตัว S tier ของเรานั่นเองนะครับ The Spirit หรือว่าน้องลินนะครับผม nerf หนักอยู่พอสมควร nerf หนักอยู่พอสมควรใช้คำว่าพอสมควรก็คือต่อไปนี้เนี่ยครับผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะ 24 เมตรจากสปิริตขณะ fade เนี่ยก็คือถ้าเกิดอยู่ไม่ไกลอ่ะ สมมติอยู่ใกล้ๆเราไล่เขาอยู่อย่างเงี้ย24 เมตรห่างกันไม่เกิน 24 เมตรเนี่ยคือเวลาเรา fade ปุ๊บอ่ะเขาจะสามารถแบ่ง เสียง fade ได้แยกซ้ายขวาได้ อันนี้ผมไม่รู้ลึกตื้นหนาบางนะว่าแยกมันแยกละเอียดขนาดไหนอารมณ์แบบได้ยินมาเลยหรือเปล่าว่าแบบมาลายนี้เลยแบบ หน้าหลังซ้ายขวาแบบได้ยินมาอันนี้คือถ้าเกิดได้ยินอย่างเงี้ยแย่ครับเพราะ sur แม่งแค่เดินเข้าไม้ถูกปะ killer แม่ง fade มาซ้ายแม่งก็เดินขวาพับไม้ killer fade มาขวาเดินซ้ายพับขวา อันนี้แต่มันยังไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับแต่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเปลี่ยนเสียง fade เมื่อผู้รอดชีวิตอยู่ในระยะเสียงหัวใจนะครับ อันนี้คือใน patch note patch เซิร์ฟ test นะแต่เหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามีหลุดมาเหมือนจะแบบว่าแต่ใน patch note นี่ไม่มีบอกนะครับแต่ว่าเหมือนก่อนหน้านี้ที่หลุดมาเนี่ยก็คือ sur เนี่ยจะสามารถรู้ได้เลยว่าลิน fade นะครับมันจะมีฝุ่น ฝุ่นตรงเท้าอะแต่นี่ผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันแต่ใน patch note อะไม่ได้บอกไว้นะครับไม่รู้ว่าข้อนี้มีไหมแต่คือ2ข้อเมื่อกี้มีแน่ๆคือเปลี่ยนเสียงไล่อะเปลี่ยนเสียงไล่กับอีกอันนึงคือถ้าเกิดเราตอนเรา fade แล้วเขาอยู่ไม่ไกลจากเราอย่างเงี้ยเขาจะแยกแยะได้ครับว่าเราเสียง fade มาทางไหน ซึ่ง มีปัญหาเลยนะผมบอกเลยว่ามีปัญหาเลยนะถ้าเกิดมันแยกเสียงได้ดีมากอ่ะ คือมีปัญหาเลยครับเขาแค่ยืนรอไม้ก็ได้แล้วอ่ะ เพราะว่าเราพับปุ๊บเขามาขวาแล้วก็โดดซ้ายเขาซ้ายก็โดดโอ้โหแม่งยากละอันนี้แต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นประมาณนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเป็นประมาณนี้ตัวนี้ต้อง drop ฝีมือคือ drop ลงไปเยอะ ผมใช้ว่า drop ลงไปเยอะนะครับ อ่ะต่อไปตัวนี้ได้ buff นะครับ แหม TAS ของพี่ออสออสนะครับผมนะครับผม TAA หรือ TAS นี่แหละของพี่ออสออสนะครับ buff แล้วนะครับ SSS เลยมั้งทีนี้มึงกูว่า
Meafahun Dingir Okova.
ก็คือผู้รอดชีวิตจะติดเชื้อจาก object เช่นเครื่องปั่นไฟไวขึ้น ก็คือเครื่องปั่นไฟโดดไม้โดดหน้าต่างน่าจะไวขึ้นนะครับผมระยะเวลาที่ object จะเลอะอ้วกได้เพิ่มขึ้นก็คือสมมติอ้วกไปติดตู้ติดหน้าต่างติดไม้ก็คือจะเยอะขึ้นครับจาก35เป็น40วิเพิ่มความเร็วการเดินหลังจากอ้วก 2.3 เมตรเป็น2 เป็น 3.6 เฮ้ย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  ทำเป็นเล่นนะนี่เยอะนะครับ 2.3 3.6 นี่เพิ่มมาเป็น เมตรกว่าต่อวิเลยนะแล้วก็ต่อไปคือกดชาร์จอ้วกครับจะชาร์จถึงขั้นต่ำที่อ้วกได้เลยอ๋อปกติคือเราจะชาร์จแบบต้องเลยหลอดมาประมาณ10 20 20 30% ถึงจะอ้วกได้ใช่ไหมแต่อันนี้คือเราสามารถสแปมแบบอ้วกแบบทีนี้แบบ อย่างเงี้ยได้แบบอารมณ์แบบเมาแล้วอ้วกไม่ออกอะไรอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะครับผมจะสามารถอ้วกแบบว่า นิดนึงก็ได้แบบหลอดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ปล่อยอ้วกเลยก็ได้นะครับผมนะแล้วก็อันสุดท้ายคือผู้รอดชีวิตเนี่ยจะล้างอ้วกนานขึ้น
Meafahun Dingir Okova.
จาก 6 เป็น 8 วินะครับผม add-on นี่ยังไม่พูดถึงนะเยอะนี่แค่พูดถึงความสามารถคลิปแม่งก็ยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นนะครับให้ดูคลิปหน้านะอันนี้ขออธิบายคร่าวๆก่อนสำหรับ patch ที่มันแสบ patch ในเซิร์ฟ test ที่มันปรับมานะครับต่อไปนะครับ ตัวนี้ครับไอ้เหี้ยแล้วผมอัพไว้เยอะด้วยครับดู add-on ผมครับ ดู add-on ผมครับดู offering ผมครับมือม่วง58อันครับดู คือมีด่านเยอะขนาดนี้คือผมอัพไปเยอะนะ เนี่ย add-on เป็นร้อยอ่ะ add-on ที่ไม่ได้ใช้คืออันอื่นคือเป็นร้อยอ่ะ มือม่วงมี58อ่ะทุกคนคิดดูด่านมีอย่างละ10กว่า10กว่า10กว่าเรียบร้อยครับ แม่งใครจะเล่นรีบเล่นนะตัวนี้ nerf หนักจัดนะครับหนักจำผมว่าใช้คำว่าหนักจัดนะครับก็คือ มาครับ น้าปืนเนี่ยไอ้ลุงปืนเนี่ยก็คือจะมีแอนิเมชัน 0.4 วินะครับ ก่อนที่จะยกเล็งก็คือเราจะไม่สามารถแบบกดฟึบฟึบฟึบคลิกขบคลิกขบคลิกขบไม่ได้แล้วนะครับกดคลิกขวาปุ๊บคือต้องกดค้างไว้ 0.4 วินะครับถึงจะยิงได้ กูบอกได้เลยว่าเมื่อเลย nerf ชิบหาย nerf แม่งทุก patch ผีเนี่ย nerf แม่งทุก patch จริงๆ นะครับผมแล้วไม่เท่าไหร่ครับยังไม่จบแค่นั้นคือถ้าเกิด เล็งขึ้นมาปุ๊บแล้วจะยกเลิกเล็ง มีอีก 0.6 วิครับผม <laughs> ก็คือสมมติยกขึ้นมาแล้วจะเอาลงเลยไม่ได้ต้อง 0.6 วิก่อนถึงจะตีได้หรือยกขึ้นเล็งใหม่ได้ก็คือรวมๆแล้วถ้าเกิดยกขึ้นมา แล้วไม่ยิงแล้วจะเอาลงแล้วค่อยตี1วิครับ1วิครับเหมือนจะน้อยนะแต่ว่าเกมมันแบบว่า เกมมันเกมฉาบฉวยนะจังหวะเข้ามงเข้าแมสแล้วพวกเนี้ยเกมมันฉาบฉวยนะ แล้วก็ต่อไป cooldown หลังผู้รอดชีวิตหลุดจากโซ่เท่ากันกับ cooldown ตอนยิงแล้วตีสำเร็จ เอ้ยอันนี้เหมือนจะ cooldown หลังเอ้ยอันนี้เหมือนจะ ไม่ได้ nerf ป่ะ ก็คือเธอ จากโซ่ cooldown เหมือนอันนี้เหมือนจะ buff เรียกว่า cooldown หลังจากผู้รอดชีวิตหลุดจากโซ่เท่ากันกับ cooldown ตอนยิงแล้วตีสำเร็จก็คือปกติเวลา เรายิงโดนมันอะแต่ว่าเราตีมันไม่ได้อะเราจะก้มหน้าใช่ไหมอาจจะนานกว่าตีใช่ไหมล่ะอันนี้คือเท่ากันแล้วนะครับ อันนี้คือเท่ากันแล้วอันนี้คือไม่ได้ nerf นะแล้วก็ เพิ่มระยะเสียงหัวใจครับจาก24เป็น32คือผมงงมากเลยนะแบบมันมึนๆหรือเปล่าวะหรือยังไงวะคือไอตัวเนี้ยคือส่วนใหญ่ตัวเดิน 4.4 ครับเสียงหัวใจมันจะเบาหมดนะดู อันนี้เป็น32ใช่ปะแต่ว่าตัวเดิน 4.4 ทุกตัวคือเสียงหัวใจมันจะเบาครับอ่ะกระต่าย เห็นปะ เดแฮก เห็นปะ ตัวอะไรอีกลิน เห็นปะ ตัวเกาหลีเห็นปะแต่คือตัวเนี้ยเดิน 4.4 ครับแต่ดันบัฟเสียงหัวใจเป็น32ครับ คือ nerf หนักมากนะผมบอกเลยใครที่แบบว่าเก็บ add-on ไว้อะไรพวกเนี้ยเล่นเลยนะครับ nerf หนักมากนะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับในคลิปหน้านะคือ nerf หนักเฮียเลยนะครับผม Ghostface นะครับผมก็คือระยะเวลาฟื้นตัวจากไอ้ผ้าคลุมอะเวลาเราโดนปลดหรือดูดเสร็จหรือตีเสร็จแล้วอะจะฟื้นเร็วขึ้นครับอันนี้ไม่นับ add-on นะ ก็คือจาก30เป็น24วิครับ ก็คือเร็วขึ้นแค่นี้จบมึงว่าจะ buff เฮียเลยแบบดูดเร็วขึ้นไหมไม่ ไอตรวจจับยากขึ้นไหมไม่ ก็แค่แบบก็คือดูดได้ใหม่เร็วขึ้นอ่ะดูดจัวโบสดมา <laughs> บอกให้เลยแล้วกัน Wind Walk เนี่ยครับ add-on นี้โดนปรับครับ นี่ครับ มองเห็นทะลุอะมองทะลุอะจาก12เหลือ8น่าจะ add-on เดียวนะที่ปรับนะครับ อันนี้มันน้อยผมบอกไว้ได้ เนี่ยหมูสปิริตอ้วกปรับเยอะมากครับ ปรับเยอะมากปรับเยอะมากอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาแค่ความสามารถหลักๆ perk อะไรพวกนี้ก่อนหลักๆนะไปต่อไปครับ อ่ะ ต่อไปเอา perk เซอร์ก่อนอ่ะเอา perk ผีก่อนดีกว่า perk ผีก็คือจะมี perk ของลุงปืน นะครับผม perk นี้นะครับเปลี่ยนจากจะทำงานเมื่อแงะโทเทมขาวเป็นโทเทมใดๆ ก็คือตอนแรกเมื่อก่อนจะต้องแงะโทเทมขาวเท่านั้นมันถึงจะทำงานใช่ไหม อันนี้คือโทเทมไฟก็ทำงานด้วย get ไหม ระยะเวลาเห็นออร่าผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้นจาก10เป็น15ก็คือไม่ใช่แค่ไฟนะก็คือโทเทมของเซอร์ด้วย อารมณ์ประมาณนี้ น่าจะใช่นะ หรือเปล่า หรือยังไงไม่รู้คือโทเทมของเซอร์อาจจะต้องไปแบบเหมือนจะต้องไปขอพรหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้คือปรับนะครับแล้วก็ต่อไป The Bite อ่ะ perk The Bite นะครับผมเปลี่ยนจากทำงานเมื่อโจมตีปกติเป็นโดนโจมตีปกติหรือใช้ skill โจมตี get ปะอารมณ์คือแบบเมื่อก่อนคือต้องตีปกติใช่ไหมอันนี้คือสมมติ The Bite พุ่งตีก็คือมันจะกั้นไม้ให้เลยครับ และก็ที่สำคัญนะถ้าโทเทมนี้ไม่พังแม่งไม่มี cooldown ด้วยเย็ดเข้ แล้วก็กั้นไม้ไกลขึ้นด้วยจาก16เป็น32คือไอ้เหี้ยอันนี้แม่ง buff โหดเหมือนกันนะผมว่า perk นี้ buff โหดเหมือนกันแต่ถ้าโทเทมแตกก็เรียบร้อยซึ่งโทเทมก็แตกอยู่แล้วนะครับผม <laughs> นะครับแตกอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงแต่คือเปลี่ยนจากตีปกติเป็นใช้ skill แล้วก็เพิ่มระยะแล้วก็ไม่มี cooldown นะครับเอาเรื่องอยู่เลย เอาเรื่องอยู่เลย เอาเรื่องอยู่เลยนะต่อไปนะครับ เป็น perk ของนี่นะครับ เหมือนกันครับเหมือนอันนี้เลยอันตะกี้เลยอันนี้เมื่อก่อนต้องตีปกติเท่านั้นอันนี้คือใช้ skill โจมตีก็จะติดตาบอดเลยนะครับแค่นี้ perk หนึ่ง อันนี้ครับเมื่อก่อนคือปั่น แล้วจะหมดกำลังใช่ไหมถ้าปั่นไฟอ่ะ อันนี้คือเพิ่มสถานะตาบอดเข้าไปด้วยแค่นั้น นะครับผมก็คือสมมติปั่นไฟแล้วจะติดตาบอดแล้วก็ติดหมดกำลังตลอดเวลาที่ปั่นอยู่ลุกขึ้นมาก็จะต้องรอตามระยะเวลาของแต่ละเลเวลมัน Perk ของ sur buff เหมือนกัน perk sur buff เหมือนกันนะครับ อันแรกก็คือ ของเควนตินปะ อันนี้ครับนะคือความเร็วในการอันนี้คือปกติเรามันจะฟื้นฟูแค่เฉพาะหมดกำลังใช่ไหม แล้วก็ฟื้นฟูอันนี้เมื่อก่อนฟื้นฟูแค่แบบ จาก 20% นะครับเป็น 30% ในขั้น3นะฟื้นฟูเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ใช่เท่าไหร่ไม่ใช่แค่นั้นไม่ได้ฟื้นฟูแค่หมดกำลังแล้วจะฟื้นฟู ผุพังปอดกำบังไม่รู้ตัวก็คือพวกสถานะเหี้ยอะไรแปลกๆครับ เร็วขึ้นเห็นปะหมดกำลังเลือดท่วมถูกกีดขวางตาบอดอะไรเนี่ยเร็วขึ้น นะครับ ไม่ใช่แค่หมดกำลังอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยดีดีดีถือว่าดีขึ้นมาเยอะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น perk ของไอตีฟนะ ไอตีฟ perk นี้นะครับ Babysitter นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อ Guardian ด้วยอย่างนั้นเหรอเพิ่มสถานะเร่งรีบนะครับบวก 7% Movement Speed ให้ผู้รอดชีวิตที่ถูกช่วยนะครับฆาตกรจะไม่เห็นออร่าคนช่วยแต่คนช่วยจะเห็นออร่าฆาตกรนานขึ้นจาก4วิเป็น8วินะครับก็คือ buff เพิ่มวิ่งไวให้คนที่เราช่วยอ่ะแล้วก็ ฆาตกรจะไม่เห็นคนที่ โดนลงมาจากเสาด้วยเฮียคือแม่ง ไม่เห็นออร่านะไม่ใช่ไม่เห็นตัวนะไอ้สัตว์ไม่เห็นตัวนี่โกงนะไม่เห็นออร่า ต่อไปก็ นี่ครับ buff ปัญหาโอ้โห buff perk นี้ผมไม่อยากให้ buff เลยครับน่ากลัวจริงๆครับในแข่ง อ่ะ ลด cooldown ครับ จากไอสถานะผุพังเนี่ยแลกเลือดอะปกติแลกเลือดมันจะ90วิใช่ไหมอันนี้เหลือแค่60วิ ผมบอกเลยว่าในแข่งนี่หนาวหนาวเลยอ่ะผีอ่ะแล้วผีโดน nerf เข้าไปอีก โอ้ยอยู่ยังไงเนี่ยคือโซนต่างประเทศแม่งก็เล่นกันได้แหละ ตัวเราแม่งเล่นลำบากครับ โอเคครับ ไป ต่อไปโห perk ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้นะครับผมสำหรับคนหัดเล่นนะครับก็คือ perk มองไม้นะครับเพิ่มระยะมอง นะแล้วก็ไม่มี cooldown แค่นี้นะครับ อ่ะต่อไปอย่างสุดท้ายแล้วอย่างสุดท้ายนี่คือ อันนี้เห็นด้วยนะมันโกงไปหน่อยครับอย่างสุดท้ายแล้วนะครับก็คือต่อไปนี้นะครับ หลุม จะไม่เกิดตามจำนวนเครื่องแล้วนะครับหลุมจะเกิดก็ต่อเมื่อ เหลือ sur คนสุดท้ายในเกมเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดปั่นครบหลุมจะเกิดไหมนะอันนี้ไม่แน่ใจใน patch note มันบอกแค่ว่าหลุมจะเกิดก็ต่อเมื่อมี survivor เหลือใน map เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับไม่แน่ใจในกรณีที่ปั่นครบหมดแล้ว5เครื่องอย่างเงี้ยแล้วหลุมจะเกิดไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ใน patch note เขาบอกแค่ว่า หลุมจะเกิดก็ต่อเมื่อเหลือ sur คนสุดท้ายเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อไปนี้กุญแจจะใช้กดเปิดเลยไม่ได้แล้วนะครับจะต้อง ไขไว้แบบอารมณ์มันจะมีแอนิเมชันไขมั้งอันนี้ไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองนะครับไข ก็คือจะต้องมี gauge อะ มี gauge ในการใช้เหมือนปั่นเครื่องอะ แต่ว่าเราสามารถ99ไว้ได้ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดสมมติอารมณ์ในมุมใช้เป็นตี้นะก็ไม่ค่อยต่างแต่ถ้าเกิดใช้คนเดียวก็ไม่ได้ลงครับ อ่ะคือจริงๆควรจะปรับนานแล้วเพราะว่ามันการันตีการรอดได้ง่ายเกินไปครับสมมุติ ปั่นไปสี่เครื่องอย่างเงี้ยแล้วเซอร์ตายคนนึงแม่งก็ลงหลุมได้3คนแล้วมันไม่จำเป็นต้องเปิดไม่จำเป็นต้องหายไม่ต้องปั่นไม่จำเป็นต้องปั่นอีกเครื่องนึง get ปะ จริงๆอันนี้ควรจะปรับนั้นแล้วเพราะเซอร์แม่งใส่ได้ทั้งกุญแจแล้วก็ล็อกหลุมมา get ปะคือตายคนนึงปุ๊บปั่น4ลงหลุม อิ่ม โอเคก็ ประมาณนี้โดยคร่าวๆนะครับผมโดยคร่าวๆนะมันจะมี add-on อีกนะครับอันนี้ขอจะไม่ยังไม่ลงลึกรายละเอียดแล้วกันเพราะว่ามันเยอะมากแล้วนะครับนะ เยอะมากๆเลยนะครับ โ <laughs> อเคก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นผมไปเล่นแท็บกับ ลุงปืนนะครับถ้าหาห้องเจอนะก็จะมีคลิปถ้าไม่ลงคลิปก็แสดงว่าหาห้องไม่เจอนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปพักแล้วครับหิวข้าวแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะครับพูดไม่หยุดเลยนะครับผมโอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม ก็ เจอกัน ลืมทิ้งท้ายนะครับผมนะเดี๋ยว มันจะมีอันนี้คือแบบ ข้อมูลลับเลยนะแบบ มาบอกก็คือจะมี skin นี้มาครับเจมส์ซันเดอร์แลนด์นะครับจาก Silent Hill นะครับจะมาเป็น skin ให้กับเชลิวแมนสันเชลิวเมสัน กูก็ได้เหรอ skin ผู้ชายมาอยู่ในตัวผู้หญิงก็ ประมาณนี้ครับนะตัวนี้หน้ามึนๆเบอร์ๆนะครับโอเค ทิ้งท้ายไปแล้ว